สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ ในตอนที่แล้ว ความลับอันดำมืดที่สุดได้ถูกเปิดโปง และอาวุธสุดท้ายที่ทรงอานุภาพที่สุด กล่องดวงใจของทศกัณฐ์ก็ได้ตกมาอยู่ในมือของฝ่ายพระรามแล้ว โดยอุบายอันแยบยลของหนุมาน บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ศึกตัดสินชะตาระหว่างองค์อวตารแห่งธรรมะ และจอมอสูรผู้เป็นต้นเหตุแห่งมหาสงคราม นี่คือแสงสุดท้ายแห่งกรุงลงกา ส่วนที่หนึ่งอาวุธสุดท้ายในมือพระราม วินาทีที่หนุมานเหาะลงมาพร้อมกับประคำที่ซ่อนเร้นกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ไว้ภายใน เสียงชัยโยโห่ร้องด้วยความหวังก็ดังกระหึ่มขึ้นไปทั่วทั้งกองทัพวานรอีกครั้ง พวกเขารู้แล้วว่า จุดจบของจอมอสูรผู้ดูเหมือนจะเป็นอมตะนั้น อยู่ไกลแค่เอื้อมแล้ว หนุมานคุกเข่าลงเบื้องพระพักตร์ถวายประคำเส้นนั้นแด่องค์พระรามด้วยความเคารพสูงสุด พระรามทรงรับประคำนั้นมาไว้ในพระหัตถ์ สายพระเนตรจับจ้องไปยังลูกประคำเม็ดกลางที่แตกต่างจากเม็ดอื่น ภายในนั้นคือแก่นแท้แห่งชีวิตของศัตรู คือหัวใจที่เต็มไปด้วยความทะนงตน ความโกรธแค้น และความหลงผิด บัดนี้มันอยู่ในกำมือของพระองค์แล้ว พระองค์ทรงทราบดีว่านี่คือโอกาสเดียวและจะต้องไม่พลาดโดยเด็ดขาด ในสนามรบเบื้องหน้า ทศกัณฐ์ยังคงสำแดงฤทธิเดชต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยหารู้ไม่เลยว่า ความลับที่ตนพยายามปกปิดมาตลอดชีวิต ได้ถูกเปิดโปง และจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวของตนกำลังจะถูกทำลายลงในอีกไม่ช้า พระรามทรงหันไปสบพระเนตรกับหนุมาน เป็นการส่งสัญญาณว่าแผนการขั้นสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเขาจะต้องประสานงานกันอย่างสมบูรณ์แบบ จังหวะเวลาคือสิ่งสำคัญที่สุด พลาดเพียงเสี้ยววินาที ทุกอย่างอาจจะสูญเปล่า ส่วนที่สอง แผนพิฆาตจอมอสูร แผนการสังหารทศกัณฐ์นั้นต้องอาศัยจังหวะเวลาที่แม่นยำที่สุด มันไม่ใช่เพียงแค่การทำลายกล่องดวงใจ แต่จะต้องทำลายมันในวินาทีเดียวกันพอดี กับที่ศรพรหมาสตร์ของพระรามพุ่งเข้าสู่ร่างกายของทศกัณฐ์ เหตุผลก็คือ หากกล่องดวงใจถูกทำลายก่อนที่ศรจะถึงตัว ทศกัณฐ์อาจจะรู้ตัวและหาทางหลบหนีหรือป้องกันตนเองได้ทัน แต่หากศรถึงตัวก่อนที่ดวงใจจะถูกทำลาย ร่างกายของเขาก็จะยังคงสามารถฟื้นฟูตนเองได้ ทำให้การโจมตีนั้นไร้ผล ดังนั้นภารกิจจึงถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือหน้าที่ของพระราม พระองค์จะต้องเสด็จออกไปเผชิญหน้ากับทศกัณฐ์โดยตรง ตรึงจอมอสูรไว้ในสนามรบ และหาจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการแผลงศรพรหมาสตร์ศรที่ทรงอานุภาพที่สุดเข้าใส่เป้าหมายให้จงได้ ส่วนที่สองคือหน้าที่ของหนุมาน เขาจะต้องถือกล่องดวงใจไว้ รอคอยสัญญาณจากพระราม และในวินาทีที่ศรพรหมาสตร์ถูกปล่อยออกจากคันศร เขาจะต้องใช้พละกำลังทั้งหมดที่มี บดขยี้กล่องดวงใจนั้นให้แหลกละเอียดเป็นผุยผงในทันที ทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันในเสี้ยววินาทีเดียวกัน จึงจะสามารถปลิดชีพจอมอสูรผู้ถอดหัวใจตนเองได้สำเร็จ มันคือแผนการที่ต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญ ความแม่นยำ และที่สำคัญที่สุด คือความเชื่อใจซึ่งกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบ ระหว่างองค์อวตารและทหารเอกคู่พระทัย บัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว พระรามทรงสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวออกจากพลับพลา มุ่งตรงสู่ใจกลางสมรภูมิ เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนที่สาม สองราชัน ประจันหน้า เมื่อร่างอันสง่างามของพระรามปรากฏขึ้นณใจกลางสมรภูมิ เสียงโห่ร้องและเสียงปะทะของอาวุธต่างๆ ก็พลันเงียบสงัดลง ทุกสายตา ทั้งฝ่ายยักษ์และฝ่ายวานร ต่างจับจ้องไปยังจุดจุดเดียว การเผชิญหน้ากันครั้งแรก ระหว่างสองผู้นำสูงสุดของมหาสงครามครั้งนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทศกัณฐ์เมื่อเห็นพระรามเสด็จออกมาด้วยพระองค์เอง ก็ยิ้มเยาะออกมาด้วยความเหยียดหยาม ในที่สุดเจ้าก็กล้าออกมาเผชิญหน้ากับข้าเสียทีหรือ ไอ้มนุษย์หน้าขาว จอมอสูรตวาดก้อง มาเถิด มาให้ข้าสังหารเจ้าเสีย แล้วสงครามอันน่ารำคาญนี้จะได้จบสิ้นลงเสียที ความหยิ่งทะนงและความเชื่อมั่นในความคงกระพันของตนเอง ยังคงฉายชัดอยู่ในแววตาของทศกัณฐ์เขาไม่เคยระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย ว่าจุดจบของตนนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พระรามไม่ได้ตอบโต้ด้วยวาจาที่เกรี้ยวกราด พระองค์เพียงแค่ยกคันศรคู่พระทัยขึ้น เป็นการประกาศว่าพระองค์พร้อมแล้วสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้เช่นกัน สายพระเนตรของพระองค์แน่วแน่และมั่นคง เปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรมะและความยุติธรรมที่กำลังจะบังเกิดผล ทศกัณฐ์วันนี้คือวันแห่งการพิพากษา คือวันที่เจ้าจะต้องชดใช้ในกรรมที่ได้ก่อไว้ทั้งหมด พระรามตรัสด้วยน้ำเสียงที่สงบ แต่ทรงพลัง ก้องกังวานไปทั่วทั้งสมรภูมิ สิ้นเสียงประกาศนั้น ราชรถศึกของทั้งสองฝ่ายก็ได้เคลื่อนเข้าปะทะกันในทันที การดวลครั้งสุดท้ายระหว่างแสงสว่างและความมืด ระหว่างธรรมะและอธรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ท่ามกลางสายตาของไพร่พลนับแสน และชะตากรรมของสามโลกที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย ส่วนที่ สี่ ศึกสถาน ทวยเทพสะเทือน การปะทะกันระหว่างพระรามและทศกัณฐ์นั้น ยิ่งใหญ่และรุนแรงเกินกว่าการต่อสู้ครั้งใด ๆ ที่เคยมีมา ทั้งสองฝ่ายต่างเป็นยอดฝีมือผู้มีฤทธิเดชทัดเทียมกัน ศรวิเศษถูกแผลงออกไปปะทะกันกลางอากาศ จนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับฟ้าถล่มดินทลาย แสงสว่างจากอำนาจเทวะสาดกระจายไปทั่วทั้งสมรภูมิ จนเหล่าทหารทั้งสองฝ่ายมิอาจเข้าใกล้ได้ พระรามทรงใช้ศรหลากหลายชนิดเข้าโจมตีทศกัณฐ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งศรเพลิง ศรวายุ ศรนาค ศรครุฑ ศรทุกดอกล้วนพุ่งเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำ แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม ทุกครั้งที่ศรปะทะถูกเกราะทิพย์ของทศกัณฐ์มันก็จะสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่สามารถสร้างความเสียหายใด ๆ ได้เลยแม้แต่น้อย ทศกัณฐ์ยังคงหัวเราะเยาะเย้ย พร้อมกับแผลงศรตอบโต้กลับมาอย่างรุนแรงทำให้พระรามต้องคอยปัดป้องและหลบหลีกอย่างยากลำบาก แต่พระรามหาได้เสียขวัญกำลังใจไม่ พระองค์ทรงทราบดีถึงความลับนั้นแล้ว เป้าหมายของพระองค์ในตอนนี้ไม่ใช่การสังหาร แต่คือการตรึงทศกัณฐ์ไว้ หาจังหวะที่เหมาะสมที่สุด จังหวะที่จอมอสูรเปิดช่องว่างเพียงเสี้ยววินาที เพื่อที่จะปลดปล่อยศรพรหมมาสตร์ศรเดียวที่จะสามารถตัดสินทุกสิ่งได้ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน ต่างฝ่ายต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ ความตึงเครียดในสนามรบเพิ่มสูงขึ้นทุกขณะ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปยังสองราชัน รอคอยวินาทีแห่งการตัดสิน ส่วนที่ ห้า จังหวะแห่งมรณะ ท่ามกลางการต่อสู้อันดุเดือดนั้นเอง พระรามทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง บางสิ่งที่อาจจะเป็นโอกาสเดียวของพระองค์ ทุกครั้งที่ทศกัณฐ์แผลงศรที่ทรงอานุภาพมากๆออกมา หลังจากนั้นเพียงชั่วพริบตา จะมีจังหวะที่การป้องกันตัวของเขาเปิดช่องว่างออกเล็กน้อย ก่อนที่เกราะทิพย์จะกลับมาทำงานอีกครั้ง มันเป็นช่องว่างที่เล็กและสั้นมาก แต่สำหรับยอดนักรบอย่างพระรามแล้ว มันก็เพียงพอ พระองค์ทรงรอคอยอย่างใจเย็น ปล่อยให้ทศกัณฐ์สำแดงฤทธิเดชต่อไป จนกระทั่งจังหวะนั้นก็ได้มาถึง ทศกัณฐ์ได้แผลงศรจากแก้วอันร้ายกาจออกมา พลังของมันรุนแรงจนพระรามต้องเบี่ยงตัวหลบ และในเสี้ยววินาทีที่ทศกัณฐ์กำลังจะตั้งท่าป้องกันตัวอีกครั้งนั้นเอง พระรามก็ทรงตัดสินพระทัย บัดนี้แหละ พระองค์ทรงรำพึงในพระทัยก่อนจะทรงหยิบศรที่ทรงอานุภาพที่สุดขึ้นมา ศรพรหมาสตร์ พระองค์ทรงน้าวสายศรขึ้นจนสุด รวบรวมพลังทั้งหมด ทั้งพลังแห่งองค์อวตาร พลังแห่งธรรมะ และพลังแห่งความปรารถนาที่จะยุติสงคราม หลอมรวมไว้ที่ปลายศร เป้าหมายคือจุดกึ่งกลาง ณ พระอุระ อก ของทศกัณฐ์ พร้อมกันนั้น พระองค์ก็ได้เหลือบพระเนตรส่งสัญญาณไปยังหนุมาน ผู้ซึ่งกำลังรอคอยจังหวะนี้อยู่ ทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นในวินาทีเดียวกัน ส่วนที่ หก หทัยแหลก กายสลาย วินาทีที่สายพระเนตรของพระรามและหนุมานประสานกัน ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามแผนที่วางไว้อย่างสมบูรณ์แบบ พระรามทรงเปล่งเสียงประกาศสิทธิ์ก้อง ก่อนจะปลดปล่อยศรพรหมาสตร์ออกจากคันศร ลำแสงสีทองเจิดจ้า พุ่งแหวกอากาศตรงไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วที่เหนือเสียง และในเสี้ยววินาทีเดียวกันนั้นเอง หนุมานผู้ซึ่งกำประคำที่ซ่อนเร้นกล่องดวงใจไว้แน่น ก็ได้รวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มี บทขยี้ประคำเม็ดกลางนั้นด้วยเรี่ยวแรงมหาศาล เสียงลูกประคำแตกละเอียดดังเปรี้ย พร้อมกับกล่องดวงใจที่อยู่ภายใน ซึ่งก็แหลกสลายเป็นผุยผง ดับสิ้นลงในทันที และทันใดนั้นเอง ณใจกลางสนามรบ ศรพรหมาสตร์ก็ได้พุ่งเข้าปักณกลางพระอุระของทศกัณฐ์อย่างแม่นยำ คราวนี้เกราะทิพย์ที่เคยแข็งแกร่ง กลับไร้ซึ่งพลังป้องกันโดยสิ้นเชิง ศรศักดิ์สิทธิ์ได้ทะลุทะลวงเข้าไป สร้างบาดแผลฉกรรจ์ในตำแหน่งเดียวกับที่ดวงใจเคยอยู่ ทศกัณฐ์เบิกตากว้างทั้งสิบพักด้วยความตกตะลึงและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส พระองค์รู้สึกได้ถึงพลังชีวิตของตนเองที่กำลังเหือดหายไปอย่างรวดเร็ว ความคงกระพันที่เคยมีได้มลายหายไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อย่างไร จอมอสูรคร่ำครวญ ก่อนที่ร่างมหึมานั้นจะเริ่มสั่นคลอนและค่อยๆเอนลงสู่พื้นปฐพี ส่วนที่ เจ็ด วาระสุดท้าย จอมรากสด ร่างมหึมาของทศกัณฐ์ทรุดหวบลงคุกเข่า โลหิตสีเข้มไหลทะลักออกจากบาดแผลที่กลางอก พญายักษ์ผู้ไม่เคยคุกเข่าให้ผู้ใด บัดนี้กำลังจะสิ้นลมหายใจลงต่อหน้าศัตรู สิบพักของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เขารู้สึกได้ถึงความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ดวงใจ ดวงใจข้า เขารำพึงออกมาอย่างแผ่วเบา ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้ว ความลับที่เขาปกปิดมานานได้ถูกเปิดโปงเสียแล้ว กองทัพทั้งสองฝ่ายต่างตกอยู่ในความเงียบงันยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ภาพของจอมอสูรผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะตาย เป็นภาพที่ไม่มีผู้ใดเคยคาดคิดว่าจะเห็น เหล่าทหารยักษ์ที่เหลือรอดต่างยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกตะลึงสุดขีด ส่วนกองทัพวานรนั้น แม้จะรู้ว่านี่คือชัยชนะ แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดกล้าโห่ร้องออกมา พวกเขายังคงจ้องมองภาพเบื้องหน้าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งความสะใจ ความสงสาร และความยำเกรง ทศกัณฐ์เงยหน้าขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย สายตาทั้งสิบคู่จับจ้องไปยังร่างของพระราม ผู้ซึ่งยืนนิ่งอยู่บนราชรถ ไม่ได้แสดงท่าทีดีใจหรือเยาะเย้ยใด ๆ ในแววตาของจอมอสูรนั้นไม่ได้มีเพียงความโกรธแค้น แต่กลับแฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน ความรู้สึกของการยอมรับในชะตากรรม ความรู้สึกของพ่ายแพ้ต่อธรรมะ และความรู้สึกที่อาจจะเป็นความเข้าใจในสัจธรรม เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต เจ้าชนะแล้วนารายณ์เสียงสุดท้ายของทศกัณฐ์แผ่วเบา ก่อนที่ดวงตาทั้งหมดจะค่อยๆปิดลง และร่างที่เคยยิ่งใหญ่ดุจขุนเขานั้น ก็ล้มลงแน่นนิ่งไป ส่วนที่ แปด แสงแห่งชัยชนะ เงาแห่งความสูญเสีย วินาทีที่ร่างของทศกัณฐ์ล้มลงแน่นนิ่งไปนั้น ความเงียบงันทั่วทั้งสมรภูมิก็ได้ถูกทำลายลง เสียงชัยโยโหร้องด้วยความยินดีอย่างสุดเสียง ดังกระหึ่มขึ้นมาจากกองทัพวานรนับแสน พวกเขากระโดดโลดเต้น สวมกอดกัน และร่ำไห้ออกมาด้วยความดีใจ ในที่สุด มหาสงครามที่ยาวนานและโหดร้ายได้สิ้นสุดลงแล้ว จอมอสูรผู้เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานทั้งปวง ได้ตายลงแล้ว ชัยชนะเป็นของฝ่ายธรรมะโดยสมบูรณ์ แสงอาทิตย์ที่เคยถูกบดบังด้วยไอมาร บัดนี้ได้สาดส่องลงมายังสนามรบอีกครั้ง ขับไล่ความมืดมิดและความชั่วร้ายให้มลายหายไป ดอกไม้ทิพย์โปรยปลายลงมาจากสวงสวรรค์ เหล่าทวยเทพต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในชัยชนะขององค์พระราม ทั่วทั้งสามโลกต่างรับรู้แล้วว่า ยุคเข็ญได้สิ้นสุดลง และความสงบสุขกำลังจะกลับคืนมา แต่ท่ามกลางเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะนั้น ก็ยังมีมุมหนึ่งของสนามรบที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความโศกเศร้า เหล่าทหารยักษ์ที่เหลือรอดต่างยืนนิ่ง มองร่างไร้วิญญาณของนายเหนือหัวของตนด้วยหัวใจที่แตกสลาย แม้เขาจะเป็นจอมอสูรผู้โหดร้าย แต่เขาก็คือราชัน คือผู้นำ คือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ของกรุงลงกา บัดนี้ทุกสิ่งได้จบสิ้นลงแล้ว อนาคตของพวกเขา อนาคตของเผ่าพันธุ์ยักษ์ บัดนี้มืดมนและไร้ซึ่งหนทาง ชัยชนะของฝ่ายหนึ่ง คือความสูญเสียอันใหญ่หลวงของอีกฝ่ายหนึ่ง นี่คือสัจธรรมของสงคราม ส่วนที่ เก้า จากนนทกสู่ธุลีดิน ร่างของทศกัณฐ์นอนแน่นนิ่งอยู่กลางสมรภูมิ สิ้นแล้วซึ่งฤทธิเดช สิ้นแล้วซึ่งอำนาจ สิ้นแล้วซึ่งทิฏฐิมานะ เหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณ รอวันที่จะกลับคืนสู่ธุลีดิน การเดินทางอันยาวนานที่เริ่มต้นจากความแค้นของยักษ์ล้างเท้าตนหนึ่ง นามว่านนทก บัดนี้ได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วอย่างแท้จริง จากนนทก ผู้ถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี สู่ทศกัณฐ์พญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ปรารถนาจะล้างแค้นต่อพระนารายณ์ผู้สร้างอาณาจักรที่เกรียงไกร ผู้ได้รับพรจนแทบจะเป็นอมตะ แต่สุดท้ายก็ต้องมาพ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า แต่พ่ายแพ้ให้แก่กรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ พ่ายแพ้ให้แก่กิเลสตัณหาในใจตน ที่นำไปสู่การลักพาตัวนางสีดา จุดเริ่มต้นแห่งหายนะทั้งปวง เรื่องราวของทศกัณฐ์จึงเป็นเหมือนบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังอำนาจของความแค้น ที่สามารถผลักดันให้คนผู้หนึ่งทำได้ทุกสิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นอุทาหรณ์ที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจที่ปราศจากซึ่งคุณธรรมนั้น สุดท้ายก็จะนำมาซึ่งความพินาศ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรเพียงใดก็ตาม ความหลงผิดในอำนาจ ความทะนงตน และความไม่รู้จักพอ คือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด ที่สามารถทำลายได้แม้กระทั่งจอมอสูรผู้เป็นอมตะ บัดนี้ดวงจิตของนนทก ดวงจิตของทศกัณฐ์คงจะได้ไปสู่สุคติ หรืออาจจะต้องชดใช้กรรมต่อไปในภพภูมิอื่น ไม่มีผู้ใดร่วงรู้ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ ตำนานของเขาทั้งในด้านของความยิ่งใหญ่และความผิดพลาด จะยังคงถูกเล่าขานสืบต่อไป เป็นเครื่องเตือนใจให้แก่คนรุ่นหลังตราบนานเท่านาน ส่วนที่ สิบ สู่บทต่อไป มหาสงครามที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน การต่อสู้ที่ต้องแลกมาด้วยชีวิตและน้ำตาของทั้งสองฝ่าย บัดนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างแท้จริง ณ ชายหาดแห่งกรุงลงกา ใต้ร่างอันไร้วิญญาณของจอมอสูรทศกัณฐ์ ชัยชนะเป็นของฝ่ายพระราม ชัยชนะของธรรมะเหนืออธรรมได้บังเกิดขึ้นแล้ว แต่ทุกชัยชนะย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย สงครามครั้งนี้ได้พรากชีวิตของยอดนักรบไปมากมาย ทั้งฝ่ายยักษ์และฝ่ายวานร บาดแผลแห่งความสูญเสียจะยังคงตราตรึงอยู่ในใจของทุกคนไปอีกนานเท่านาน และแม้ว่าสงครามจะจบสิ้นลง แต่เรื่องราวทั้งหมดหาได้จบสิ้นลงตามไปด้วยไม่ ภารกิจที่สำคัญที่สุดยังคงรออยู่ นั่นคือการช่วยเหลือองค์นางสีดา ผู้ซึ่งยังคงถูกคุมขังอยู่ในกรุงลงกา การเดินทางกลับสู่อโยธยา และการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ หลังจากที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเมืองไปนานถึง สิบสี่ ปี บททดสอบครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น บททดสอบที่ไม่ได้วัดกันด้วยคมดาบ แต่คือบททดสอบแห่งหัวใจ ความเชื่อใจ และความรัก สำหรับวันนี้เรื่องราวที่สาบสูญก็ได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของมหาสงครามอันยิ่งใหญ่แล้ว แต่เรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นเช่นไรต่อไป การเดินทางกลับสู่อโยธยาจะราบรื่นหรือไม่ และบทพิสูจน์ใดที่ยังคงรอคอยพระรามและนางสีดาอยู่เบื้องหน้า และเพื่อไม่ให้พลาดบทสรุปอันน่าติดตามนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Lost Story ของเราไว้ เรามีเรื่องราวที่สาบสูญบทใหม่ มาให้ท่านได้รับฟังกันในทุกๆวัน เวลาทุ่มตรง พบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Lost Story เรื่องราวที่สาบสูญ สวัสดีครับ